เหตุผลที่ทำให้มวยไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง ST Unseen ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
มวยไทยหรือที่รู้จักกันในนามศิลปะแห่งแปดแขนขา เป็นศิลปะการต่อสู้และกีฬาการต่อสู้ที่มีต้นกำเนิดในประเทศไทย ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลกด้วยเหตุผลหลายประการ 1. เทคนิคการปะทะที่มีประสิทธิภาพ มวยไทยเน้นการใช้จุดสัมผัส 8 จุด ได้แก่ หมัด เตะ ศอก และเข่า เทคนิคนี้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสำหรับทั้งการป้องกันตัวและการต่อสู้เพื่อการแข่งขัน การผสมผสานที่โดดเด่นและมีพลังทำให้ศิลปะป้องกันตัวน่าตื่นเต้นและดึงดูดใจในการชมและฝึกฝน 2. ความเก่งกาจและใช้งานได้จริง มวยไทยเป็นที่รู้จักจากการใช้งานจริงในสถานการณ์จริง มันมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิด และมีเทคนิคมากมายที่สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ความเก่งกาจนี้ดึงดูดผู้คนที่แสวงหาทักษะการป้องกันตัวที่ใช้งานได้จริง รวมถึงผู้ที่สนใจในกีฬาการต่อสู้และศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน 3. ประเพณีและมรดกวัฒนธรรม มวยไทยฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับทศวรรษ ต้นกำเนิดของมันในฐานะระบบการต่อสู้ในสนามรบ และบทบาทในประเพณีและพิธีการทางวัฒนธรรมของไทย ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับมัน ผู้ที่ชื่นชอบมวยไทยหลายคนสนใจมวยไทย ไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์ทางร่างกายเท่านั้น ยังรวมถึงประสบการณ์ทางวัฒนธรรมและความรู้สึกผูกพันกับมรดกไทยด้วย 4. สภาพร่างกาย การฝึกมวยไทยเป็นการออกกำลังกายที่เข้มข้น ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานของหัวใจและหลอดเลือด ความแข็งแรง ความยืดหยุ่น และความฟิตโดยรวม รูทีนการฝึกซ้อมประกอบด้วยการฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด การฝึกท่าแพ็ค การซ้อม และการฝึกปรับอากาศ ด้วยเหตุนี้ หลายคนจึงฝึกมวยไทยเพื่อรูปร่างที่สมส่วน 5. การเปิดเผยและความสำเร็จระดับนานาชาติ นักสู้มวยไทยจากประเทศไทยประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในการแข่งขันระดับนานาชาติ รวมถึงการโปรโมทอย่าง ONE Championship การปรากฏตัวของนักสู้มวยไทยที่มีฝีมือในระดับโลก ได้ช่วยเผยแพร่กีฬานี้ให้เป็นที่รู้จักและสร้างความสนใจในหมู่ผู้ฝึกฝน แฟนๆ และนักสู้ที่ต้องการทั่วโลก 6. การขยายตัวผ่าน MMA การเติบโตของศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน ในฐานะกีฬาต่อสู้กระแสหลักได้เพิ่มความนิยมของมวยไทย นักสู้ MMA หลายคนผสมผสานเทคนิคมวยไทยเข้ากับสไตล์การต่อสู้ของพวกเขา เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการหวดและเข้าปะทะ การเปิดรับ MMA นี้ทำให้เกิดความสนใจเพิ่มขึ้นในการฝึกมวยไทยโดยเฉพาะ 7. การฝึกที่เข้าถึงได้ โรงยิมมวยไทยและศูนย์ฝึกมวยไทย ได้ถือกำเนิดขึ้นทั่วโลก ทำให้ผู้คนจากภูมิหลังที่หลากหลาย สามารถเข้าถึงได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเพื่อการออกกำลังกาย การป้องกันตัว หรือความทะเยอทะยานในการแข่งขัน บุคคลทั่วไปสามารถหาชั้นเรียนมวยไทย และผู้ฝึกสอนที่มีประสบการณ์ได้ในหลายประเทศ ความสามารถในการเข้าถึงนี้มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ความนิยมไปทั่วโลก โดยรวมแล้วการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ การใช้งานจริง มรดกวัฒนธรรม ประโยชน์ด้านการออกกำลังกาย ความสำเร็จในระดับสากล และการเข้าถึงได้ มีส่วนทำให้มวยไทยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ EP นี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ EP นี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ